ชุดสว่านครบจบในงบ 1,500 จะมีทั้งสว่านกระแทก1ตัว ดอกไขควง1ชุด และดอกสว่าน1ชุดครับ และชุดนี้จะเหมาะกับงานฝ้าและงานไม้ที่สุดนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำหนักที่เบาและมีถึง 3 ระบบครับ ซึ่ง 1 เจาะได้ 2 ขัน และ 3 กระแทกครับ และมาพร้อมกับระบบ torque ถึงเบอร์ที่ 18 ความแรงมีถึง 2 ระดับครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ และจะมาพร้อมกับความแรงถึง 20 นิวตันเลย เจาะฝ้าเจาะไม้ไม่มีปัญหาครับ และตัวแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่ 1.5 แอมป์ จะใช้ชาร์จกับ Type C ได้เลยนะครับ มีแบตให้ถึง 2 ก้อน ซึ่งสามารถเปลี่ยนและสลับใช้ได้เลยครับ และเดี๋ยวเราไปดูชุดดอกสว่านและชุดดอกไขควงกันนะครับ ซึ่งข้างในของชุดดอกไขควง ชุดนี้จะมีดอกไขควงแฉก แบน และบล็อกนะครับ และจะมาพร้อมกับชุดดอกสว่านนะครับ ซึ่งมีทั้งเจาะไม้ เจาะเหล็ก เจาะสแตนเลส ครบจบในชุดนี้เลยครับ และ feeling การเจาะเหล็กนะครับ เราจะต้องตั้งค่าเป็นโหมดที่ 2 คือโหมดการเจาะนะครับ และสำหรับการเจาะเหล็กถือว่าทำได้ดีครับ แต่สำหรับเหล็กที่หนาเราอาจจะต้องเปลี่ยนขนาดไซส์ของสว่านนะครับ ซึ่งให้เหมาะสมกับงานครับ และสำหรับงานไม้นะครับ feeling ถือว่าทำได้ดีเลยครับ เพราะว่าเจาะง่ายเข้าง่ายมากครับ เหมาะกับงานฝ้างานไม้สุดๆครับ และสำหรับการขันนะครับ สว่านตัวนี้มีถึง 3 ระบบนะครับ เราสามารถตั้งระบบเป็นระบบขันได้นะครับ และโดยรวมการเจาะและการขันไม้ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ
สายฝ้าสายไม้ไม่ควรพลาดนะครับ และหากพี่ๆคนไหนที่สนใจ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 บาทนะครับ จะสามารถดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ